เค อันนี้พร้อมนะครับ เช็คมอเตอร์นะครับ ทุกอย่างพร้อมซ้ายขวามานะครับ ไป นุ่มๆไหม บินเป็นเลข8ให้ดูนะครับ โอ้เล่นง่ายอ่ะนะความเร็วมันจะไม่สูงมากนะครับ เนี่ยวิธีการเล่นกันเนี่ยแค่ยกซ้ายยกขวาไปเวลาขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยมีระบบไจโรเห็นไหมครับมันจะบินนิ่งยังไงก็นิ่งนะครับ ผมลองบินตรงๆมาให้ดูนะครับ นะ ตัวที่เอามาวันนี้นะครับเป็นรหัส815นะครับ T in 1 หมายความว่ารุ่นนี้มันสามารถที่เป็น 1 เครื่องบิน 2 เป็นรถ 3 เป็นเรือนะครับ มันจะมี 3 ฟังก์ชันในตัวเดียวกันนะครับโอเคมาดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนแอบแกะมาแล้วนะครับ ตืด นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ภายในเขานะครับ แกะออกมาเจออันดับแรกคู่มือนะครับ มีคู่มือให้แล้วก็ ฟินหลังนะครับ แผ่นด้านหลังเขา2แผ่นนะครับ โอเค อันนี้คือตัว product เขานะครับ นี่ตัวลำเป็นแนววัสดุเขาเรียกว่า EPP นะครับ นิ่มๆนะครับ นี่งานสถานีก็จะมีฐานล้อนะครับ มีมอเตอร์หน้า2คู่เป็นไป3ทางเนอะตัวนี้ที่สำคัญคือเวลาบินนะครับ แจ้งก่อนมันจะมีระบบเรื่องของไจโรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มันจะคอยคุมให้ลำมันตรงขึ้นนะครับ โอเค มาดูในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมีสายชาร์จ USB นะครับ แล้วก็ ใบพัดสำรองนะครับ อยู่ตรงนี้2ใบนะครับ ซ้ายขวานะครับรีโมทคอนโทรลอันนี้เราต้องใช้แล้วออกมา นี่แกะตัวลำก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ วิธีการนะครับ เริ่มแรกนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมชาร์จไปแล้ว แล้วก็เสียบเข้าไปด้านใน แบตเตอรี่อยู่ด้านนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เวลาเสียบสังเกตใบนะครับ ใบด้านหลัง มันจะมี2ฝั่งนะครับ ให้ใบเสียบและเอียงออกไปทางซ้าย อย่างนี้เอียงออกไปทางขวานะครับ สังเกตดูนะครับ ดูที่ฐานเนี่ยลักษณะนี้เห็นชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองนะครับนี่จิ้มเข้าไป ลงเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ดัน แก๊ปเนี่ยอยู่แล้ว เราไม่ต้องแปะกาวนะ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกมาให้เขาถือว่าทำงานมาให้เรียบร้อยอยู่นะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ วิธีการเราก็ไม่มีอะไรมาก เสียบแบตเตอรี่นะครับ เสียบแบต นะครับ อันนี้ผมเสียบเข้าไปแล้ว ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ จะมีเขี้ยวล็อกนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ วางนะครับ อันนี้ทำงานแล้ว เปิดรีโมท on นี่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยพร้อมแล้วพร้อม ลงมา ต้องหาลงถึงจะลง